คลิปนี้พาเที่ยวกระบี่พังงา สาม วัน สอง คืนไปสัมผัสทะเลอันดามันมุมเดียวกับที่นกเห็น
พา
นอนที่พักสไตล์
เห็น
glamping ที่มีวิวเดียวกับภาคเหนือนั่งเรือไปเช็คอินกันที่ทะเลแหวกและหาดไร่สัมผัสความน่ารักของพี่ช้างแบบใกล้
นะ เร
แล้วไปสนุกกับกิจกรรม
ชีด
zipline เอ ที วี และล่องแก่งสุดมัน และไม่พลาดเช็คอินกับเสม็ดนางชีวิวหลักล้านทั้งทะเลและภูเขาเที่ยวไปด้วยกันได้ในทริปเดียวเลยทุกคน
อืม ทั้ง
เปิดทริปด้วยการนั่งเครื่องบินเล็กชมกระบี่มุม
คน
bird's eye view บินกับไทยซีเพลนสุด
วิว
private แค่ เก้า ที่นั่งได้เห็นวิวเกาะพีพีอ่าวมาหยาทะเลแหวกมุมสูงแบบนี้สวยจนหัวใจแทบจะหยุดเต้นเลยแหละทุกคน
นั่ง นี้
มื้อกลางวันแวะเติมแกงใต้ที่ร้านอาหารเรือนไม้ จากนั้นไปดำน้ำสี่เกาะเที่ยวทะเลแหวกที่น้ำใสมากแล้วไปชิลกันต่อที่หาดไร่เล
ไม้ มาก
เติมกาแฟที่คาเฟ่อเมซอนเปิดใหม่ล่าสุดวิวคืออย่างชิลเลย
สุด
เช็คอินเข้าที่พักคืนแรกวาลาน่ากระบี่โฮเทล
เลย
เป็นที่พักที่สะดวกสบายเตียงนุ่มพักผ่อนได้แบบเต็มอิ่มแล้ววิวกับอาหารมื้อเช้าคือดีต่อใจสุดวันที่
เอว แล้ว วัน
สอง เดินทางเข้าจังหวัดพังงา ไปสนุกกับกิจกรรม
อา
adventure สุดมันที่ Best Rafting for You เริ่มจาก
ยู
zipline ที่พอได้ตื่นเต้นเบาๆแล้วไปลุยกันต่อกับกิจกรรม
แล้ว
เอ ที วี สุดมัน ที่วิวระหว่างทางคือสดชื่นฮิวใจมากทุกคนอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยคือล่องแก่งที่นี่คือทำถึงสนุกมากคือกรี๊ดกันแทบคอแตกพักของเราคืนนี้เป็น
ที่ อีก แล้ว ที่
glamping บนภูเขาวิว สามร้อยหกสิบ องศา ที่หมอกยามเช้าคือดีงามเหมือนอยู่ภาคเหนือเลย
ที่
ช่วงสายๆเราตั้งใจไปทำอาหารป้อนพี่ช้างพังงา
ช่วง ที่พัง
Elephant Park Thailand เขาแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยทุกก่อนบินกลับแวะเช็คอินที่สกายวอล์กชมวิวเสม็ดนางชีจบทริปเที่ยวใต้
ป้อน คน ปิด
สาม วัน สอง คืนที่ธรรมชาติสวยงามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เที่ยวกระบี่พังงาใครไม่ชอบ
เที่ยว
plan ทริปเองก็ลองเที่ยวตามกันได้เลยนะทุกคน
เอง